มาต่อจ้า <laughs> แพะในฝูงแกะ คุณที่เกิดพศ 2546 อายุ 21 ย่าง 22 ประตูงานเปิด ประตูเดินทางก็มานะคะ รถใหม่ของใหม่ขอให้ได้เดินทางเถอะบางคนเนี่ย เป็นจังหวะของการเรียนรู้เริ่มต้น ระวังลื่นในห้องน้ำนะ ประตูเงินเนี่ยยังไม่เปิดนะ ประตูเงินปิด ระวังทะเลาะอะไรกับใครเรื่องเงินเรื่องทองนะ หรือจะเจอคนปากไม่ดีเข้ามา โดยเฉพาะช่วงวันที่ 4-5 ประตูรักก็เป็นประตูแห่งความน้อยอกน้อยใจนะ โสดอยากให้โสดไปก่อนนะจ๊ะเด็กๆ อย่ารีบร้อนในเรื่องของความรัก หลายๆคู่ถ้ามีแฟนก็จะน้อยอกน้อยใจกัน หรือรู้สึกว่ารักมันไม่ชัดเจน แต่มันดีสำหรับหนุ่มๆในเรื่องของความรัก เรื่องการเรื่องงานหรือเรื่องของการค้าขาย ต้นสัปดาห์ดีหน่อย กลางสัปดาห์ drop ๆ ปลายสัปดาห์ยอดมันเหมือนจะ drop ๆไป เพราะฉะนั้นก็ต้องไปแก้ไขจัดการสักนิดนึง แต่ถ้าหวังคนช่วยเหลือหรือคนอุปถัมภ์ยังมีอยู่ มีใครเป็นรักหมายเลข2ไหม รักหมายเลข2นี่นั่งนองน้ำตานะ สู้ๆจ้ะนะคะ มาต่อ คุณที่เกิดพศ 2534 อายุ 33 ย่าง 34 แพ้ผู้รุ่งโรจน์ ประตูใจเปิด ประตูงานเปิด มีความสุขดีกับสิ่งที่ทำ ค้าขายเงินเข้าคนมาหา นะคะ อยู่ทำอะไรก็มีความสุขอะช่วงเนี้ย อยู่กับตัวเองไม่ต้องมีใครมาหาก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน ประตูเงินมีจุดรั่วไหล หรืออาจจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดๆเรื่องเงินนะคะ คนทำงานประจำบางทีจะโดนกดดันหรือเจอมนุษย์ป้า ถ้าไม่ทำงานประจำต้องออกไปข้างนอกเนี่ย โดยเฉพาะช่วงวันที่ 4-5 ระวังนิดนึงนะคะเนาะประตูรักยังเปิดอยู่นะ สัปดาห์นี้จะได้ของใหม่ โทรศัพท์มือถือใหม่ กระเป๋าใหม่ ที่ทาเล็บใหม่ อันนู้นอันนี้ใหม่ จะซื้อเองก็ได้ จะซื้อออนไลน์ก็ได้ หรือมีคนเอามาให้ก็ได้นะ การค้าขายยังดีอยู่ โดยเฉพาะค้าขายออนไลน์ แต่คนอาจจะทำให้เครียดตามที่บอก รัก มีโอกาสพบรัก อยู่ดีๆก็มีคนมาทัก มีคนมาจีบ คนที่อยู่ไกลกันก็ยังโทรหากันปกติ งอแงกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ธรรมชาติชีวิตเนาะ มาต่อนะคะ คุณที่เกิดพศ 2522 อายุ 45 ย่าง 46 แพะวิ่งบนภูเขาจ้ะ งานเยอะ คิ้วขมวด คิ้วผูกโบ ไม่รู้จะเอายังไงดี บางทีก็ไม่อยากทำ ถ้าไม่ใช่งานที่รักที่ชอบ บางทีก็ดองงานเพียบเลย บริหารจัดการเรื่องงานให้ดีนิดนึงนะคะ ประตูเงินเป็นยังไง ประตูเงินก็เปิดนะ แต่เหนื่อยนะกว่าจะได้เงิน คุณจะเจอคู่แข่งด้วย คุณจะเจอคนที่กดดันในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะ แอบกลัวทะเลาะกับคนในที่ทำงานแล้วเบื่อเซ็งงานจนแบบโอ๊ยจะออกจากงานจังเลย โอ้โหเห็นไหม มันปีกวิเวก ประตูรักถามว่าเปิดไหม มันก็ยังเปิดอยู่ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเบื่องาน เบื่อครอบครัว เบื่อรัก เบื่อสังคม บางทีคุยกับพ่อกับแม่บ่อยๆ เล่าให้เขาฟังบ่อยๆ เรื่องลูก เรื่องแฟน เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ เขาไม่เห็นด้วย คุณก็เบื่อ มันเป็นไพ่เบื่อ เนาะโสดโสดให้ไปก่อน เพราะไพ่แบบนี้ถ้าถามว่ามันจะสมหวังเรื่องรักไหมถ้ารักที่คาราคาซังรักที่มีปัญหามันก็เบื่อเซ็งอ่ะมันไม่ได้สมหวังสักเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอ่ะเนาะ นะคะมีดวงเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนแต่บางคนก็จะไปวัด นะจ๊ะบางคนก็จะไปเที่ยวเดินเข้าป่าไปอารมณ์นั้นเลยนะคะสู้ๆจ้ะการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะสัปดาห์นี้ตั้งใจทำงานเคลียร์ให้เสร็จก่อนค่อยไปนะคะแพะผู้โดดเดี่ยวจ้ะเกิดพ.ศ. 2510อายุ57ย่าง58ประตูใจเปิดประตูงานเปิดนะคะชิวๆเอื่อยๆเฉยๆทำไปเรื่อยๆเป็น feel ขนาดเช้าชามเย็นชามไหมถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำไปกินไปอ้วนเลยจ้ะแต่บางคนก็มีดวงไปกินของอร่อยประตูเงินเปิด เปิดกว้างเลยด้วยจะมีโชคไหมเนี่ยเงินใหม่ของใหม่ข่าวดีเรื่องเงินนะคะประตูรักก็เปิด โดดเด่นมากสำหรับรักใหม่ๆกำลังไปได้สวยวางแผนถึงขั้นแต่งงานก็มี แต่คนที่อยู่กันมานานสัปดาห์นี้บางทีอ่ะ จะน้อยอกน้อยใจกันนะ ไม่รู้น้อยใจกันเพราะเรื่องอะไร น้อยใจกันเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องคนอื่น นะคะเรื่องแฟนไม่ค่อยสนใจแต่คุณก็เหมือนไม่ค่อยสนใจเข้าด้วยเหมือนกันเถอะ เป็นอย่างนั้นนะคะ นะ ประตูโชคมาด้วยนะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2558 9 ขวบย่าง10 ขวบและ2498 69ย่าง70โอ้ชีวิตดีมีความสุขนะเด็กๆอยากได้อะไรก็ได้อยากกินอะไรก็กิน เป็นลูกแง่พ่อแม่โอ๋หรือเปล่าทำอะไรก็แทบจะไม่เป็นเลย <laughs> หรือเปล่าจ๊ะนะคะต้นสัปดาห์ดีจะได้ของใหม่ เนาะแล้วมีความสุขดีประตูเงินปิด ระวังไม่สบายนะ นอนดึกไหม กินเยอะเกินไปไหม ประตูรักก็ยังเปิด สัปดาห์นี้ช่วงกลางสัปดาห์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเป็นประตูเงินด้วย เนาะก็ต้องเก็บเงินสักหน่อยหรือจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบ นะคะนอกนั้นถือว่าโอเคมีดวงไปงานเลี้ยงเจอเพื่อนฝูงคนที่ถูกใจลูกเต้ามาหามีความสุขพ่อแม่รัก ตายายรักมีคนรักอ่ะอย่าเอาแต่ใจก็แล้วกันเนาะประตูงานเปิดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะประตูงานเปิดเกือบ 100% เปิด 80-90% เลยจ้ะประตูเงินก็เปิด นะแต่ประตูเงินเนี่ยเปิดแบบเสีย2ใบนะถือว่าเปิด 60% ประตูรักเปิดเกือบ 100% เลยนะ 80-90% เลยแต่จะมีฟิลน้อยอกน้อยใจคิดเยอะ มันเป็นอย่างนั้นไปทำสวยสักหน่อยไปทำให้ตัวเองดูดีสักหน่อยเอาอกเอาใจแฟนสักหน่อยอย่าปล่อยให้ห่างเหินนะถ้าใครแบบห่างๆกันอยู่ช่วงนี้ เนาะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนฟ้าโทนเขียว นะคะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ทำบุญกับคนตาบอด นะคะทำบุญกับคนพิการ ไม้เท้าอะไรนะซื้อไม้เท้าให้คนตาบอดก็ได้นะเขามีโครงการอะไรของเขาอยู่นะลองทำดู นะจ๊ะ นะ3 6 3 6 4สัปดาห์นี้ต้องอิงโชคของคนอื่นหรือซื้ออายุของคนที่